ค่ะชื่อชนิกา เชาวนปรีชานะคะ ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการค่ะและเจ้าของบริษัท CKA การบัญชีและกฎหมายค่ะคณะบริหารธุรกิจค่ะ หลักสูตร Young Executive MBA รุ่น 2 ค่ะ คือ ในการทำงานนะคะก็ จะเริ่มต้นจากการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ว่าเราจะทำอะไรนะคะทุกเรื่องเลยแล้วก็ มีการวางแผนงานที่ดีว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะ สิ่งสำคัญในการทำงานนะคะจะต้อง มีความขยันนะคะมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทแม้บางครั้งเนี่ยจะมีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะนะอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาจะค่อนข้างเยอะแต่ก็จะต้องสร้างพลังในตัวเองให้ได้ที่ต้องทุ่มเท เต็มกำลังความสามารถนะคะ ดีใจมากนะคะ ดีใจมากๆแล้วก็ เป็นเกียรติต่อวงตระกูลแล้วก็ตัวเองด้วยแล้วก็ ดีใจที่ได้รับพระราชทานรางวัลนะคะ100เกียรติคุณพัฒนาบริหารศาสตร์โดยเฉพาะนะคะได้รับจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะข้อคิดนะคะในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรือว่าทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยสิ่งสำคัญเลย ขอให้มีความมุ่งมั่นนะคะมีความตั้งใจขยัน แล้วก็แม้ไม่อุปสรรคปัญหาเข้ามาแน่นอนเข้ามาตลอดเลยขอให้อย่าท้อค่ะ ขอให้มีความพยายามแล้วก็สร้างพลังให้ได้ที่เราต้องแบบ ฝ่าฟันให้แบบกับปัญหาต่างๆให้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ค่ะ